สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Line Update นะครับผมเป็นรายการที่อัปเดตข่าวสารของคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป อัปเดตคนแรกเลย โกโกโก โอ้ยเหมือนรู้อยู่แล้วอันเนี้ย ช่วงนี้ทำอะไร ช่วงนี้เล่นอยู่ปะ
เล่นครับ
มีแบบท่าอะไรที่แบบกำลังฝึกอยู่ป่ะช่วงนี้ ไม่ได้ฝึกเราไม่ได้ฝึก เราไม่ได้ทำอะไรเราเล่นกีตาร์
ฝึก <laughs> ฝึก
แต่แล้วช่วงนี้ดูอะไรไหมใน IG
ดูเซิร์ฟ ดูเซิร์ฟอย่างเดียวเลย
ไหนไหนมีคลิปอะไรน่าสนใจแบบอัปเดตให้พี่ฟังหน่อย คลิปที่เพิ่งดูอ่ะ IG นะ เน้น IG แหละ ที่โกเขาลงไอ้นี่ด้วยนะ
คนไทย
ไอ้แข่งออนไลน์อ่ะ ISA
คลิปไหนวะนี่คลิปนี้
คลิปนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวส่งให้พี่ใน IG ด้วยนะ
ได้ครับ มันจะเป็นจังหวะที่แบบ
โอ้ เมื่อกี้คือ cutback นะ
ใช่ แต่มันจะเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่
นี่
cut back ปุ๊บ แล้วมันไม่ใช่ไปข้างหน้าต่อมันกลับมาแอร์ข้างหลังไปเลย
อ๋อ
มันเหมือนแบบ roundhouse แล้วแอร์แบบ
คือเราว้าวช็อตนั้นเลยใช่ปะ
cut back air ใช่ใช่ใช่
จริงๆอันอื่นก็สวยนะเนี่ย
เราไม่ ใช่ แต่แบบช็อตเมื่อกี้เราไม่เคยเห็นที่ไหนไง
นี่ rail to rail ปั๊บ เชี่ยโหดว่ะ
ฟินแม็กกิล
ชื่ออะไรอ่ะฟินแม็กกิลอ่ะเออ
ฟินแม็กกิลใช่
เจ๋งดี เฮ้ย แต่ช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวขอดูอีกรอบนะ นี่
เนี่ยช็อตเนี้ยแบบปึ๊บ
ปึ๊บ
เหมือนแบบ
หลบคลื่นไปคลื่นนึง
ขึ้นไปขึ้นหนึ่งเออ
เย
แม่งโคตรเท่
สแล้ว air reverse ออก
เล่นอะไรก็ได้
แอร์360ออกด้วย
อืม
เออ เฟี้ยวว่ะ เฟี้ยว
นะ
เออ เจ๋งดี เจ๋งดี
ใช่ผมโคตรโคตรว้าวเลยช็อตนั้นนะ
เออ ส่งให้พี่ด้วย
ได้ครับ
เออ เฟี้ยวเลย ขอบคุณมาก
ครับผม
เฟียสเฟียส ช่วงนี้เปลี่ยนมาเล่นในครับนั่งดิ นั่งนั่งสเก็ตดิ เรานั่งแบบเหมือนแบบเรารอคลื่นนะ
อ๋อเราขึ้น
เราเล่นรอคลื่นนะ อ่ะทำไมช่วงนี้เป็นไงเล่นท่าอะไรอยู่
ไม่ต้องติด wireless เนาะ ช่วงนี้
มีฝึกไหมมีฝึกอะไรเป็นพิเศษปะ อ่ะโอเค งั้นก็คนต่อไปครับ กลับบ้านไปน้องอะไรเนี่ยอ๋อเหรอ
อ๋อช่วงนี้ฝึกกายเหล็กพี่
เยโดฝึกกายเหล็กว่ะ
เออ
side slash
Frontside slash อันนี้คือ
เย
basic ของการกายเหล็กเลยครับ
แล้วช่วงนี้ดูอะไรบ้างใน IG มีแบบคลิปอะไรแบบน่าสนใจอัปเดตให้พี่ฟังหน่อย
มีผมโพสต์ไว้บันทึกไว้เกี่ยวกับการกายเหล็กนี่แหละ
เอาเหรอ
อยู่ไหนวะไอสัตว์ เจอละ
เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ Long Island เยโด นี่ล้ออะไรนะเขาเรียกอะไร shark wheel ป่ะ
รอ shark wheel ครับ ไม่ใช่ shark อย่างอื่น
อ๋อ
ที่ผมสนใจ
เมื่อกี้มันใช้อะไรดูใหม่ดูอีกรอบ
ดูใหม่อีกรอบ
มันใช้โอ้โหมันใช้
นี่
nose เหรอ
เช nose เป็นแบบ nose manual แล้ว
นี่คือจะฝึกปะหรือว่าแค่ชอบ
ทักหน้ากายเหล็ก
เจดโคตรโหด
แค่ nose manual กับพื้นยังร่วงเลยครับ
นั่นน่ะดินี่เหล็กด้วย เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งดี นี่บอร์ด Long Island เนอะ
ครับ
โห Long Island ก็เล่นโหดขนาดนี้เลยเหรอ
ครับพี่
ก่อนที่เราจะชอบคลิปครับว่าเรากดติดตามเขาหน่อยไหม
อ๋อโอเคเลย
ทำไมเราชอบคลิปเขานะ แต่เราไม่กดติดตามเขาด้วยซ้ำเนี่ย
อ่ะช่วงนี้ที่ผมอินกายเหล็ก
กายเหล็กโอเคเดี๋ยว ส่งคลิปให้ส่งลิงก์นี้ให้พี่ด้วยนะ
เดี๋ยวให้พี่ไปหาเองดีกว่าครับ
เฮ้ยชิบหายแล้วโคตรนานเลยกว่าจะหาได้เฮ้ยส่งมาเลยในกดเลยส่งเลย โอเค อันนี้ก็เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟละอันนี้ ข่าวโบ๊ทเลย
ฮ่าฮ่า
ไป
โอเค
อยากดูบ้างไอ้นั่นอยากดูบ้าง
ขอบคุณครับ ไปดูบ้างเหรอกายเหล็ก
เฮ้ยสุธี เอา
นี่ถอยเข้าซอง
เย็ดถอยเข้าซองเฮ้ยอะไรวะ
<laughs>
วุ่นวายจัด
ดีครับ อุ้ย
ช่วงนี้ยังเล่นอยู่ปะเนี่ย
เล่นบ้างครับแต่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
เล่นบ้าง ทำอะไรเป็นหายไปทำอะไรบอกคนอื่นหน่อย
เปิดร้านกาแฟครับพี่ฝากติดตามร้าน
อ๋อฝากติดตาม
ชายทีด้วยนะครับ
เนี่ยต้องไปขึ้นลิงก์อีกเดือดร้อนละ
<laughs> พี่
แล้วมีแบบคลิปอะไรแบบเจ๋งๆอัปเดตให้พี่ปะ
ไม่เก่งเก่งๆไม่มีผมดูแต่คลิปเก่าๆอ่ะ
คลิปก็มี
มีคนเดียวเลย
ใครครับ
ที่ผมดูบ่อยสุดเฮียอเล็กครับ
อเล็กพร
ใช่ใช่ เป็นคลิปที่ดูบ่อย
อันนี้จริงๆนานมากนะแต่แบบ
นานมากพี่
ก็เฟี้ยวพี่ก็ดูพี่ก็ save ไว้ดู
ใช่
เออ
เนี่ยพี่เนี่ย
ชอบอันไหนของคลิปนี้ครับ
ชอบท่าพวก ทุกท่าเลยพี่ใช่
เนี่ย back เนี่ย
มันดูนุ่มมันดูนวลไหลลื่นๆไปเรื่อยๆใช่
นุ่ม จริงเออนี้พี่ก็ดูบ่อยใช่
ใช่เนี่ย มันมีแบบ
มีทั้ง back ทั้ง front เลยอันนี้แล้วดูแสงดิ
ใช่พี่ แสงโคตรสวย ภาพดีมาก
ยังไงเฮียเล็กเขาก็เล่นดีจริงๆนะ
หนึ่งในใจครับพี่
เอาเหรอเราไม่ชอบล็อกกี้เหรอเรากำลังบอกว่า
เมื่อก่อนก็ล็อกกี้ครับ
เออแต่เล็กเล่นดี
<laughs> แต่เฮียเล็กเขาเล่นดีพี่
แอร์เอออะไรก็นุ่มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ถ้าเขาดูตะมุตะมิดีครับ
เจ๋งดี นี่ก็พยายามฝึก
ที่ชอบ
ตามอเล็กเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ ก็คือดูเป็น
reference
reference แล้วก็แบบพยายามดูท่าทางเขาว่าแบบ
เนี่ยดูเขาเก็บเข่าเลยนะ
ใช้ร่างกายยังไง อะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่
นุ่มเลยอ่ะ
เนี่ยผมดูซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วแทบทุกคลิปของเขาเลย
เออพี่ก็ดูเออเฮ้ยเดี๋ยวแน็กส่งอันนี้ให้พี่ด้วยนะ
ได้เลยครับพี่
เออขอบคุณมาก
โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเล่นต่อแล้วพี่
ไว้มาเล่นไว้มาเล่นเออเล่นต่อเล่นต่อ
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับด้วยพี่ฮ้อยครับ เชิญร่วมเฟรมหน่อย พี่ฮ้อยพี่ฮ้อยพี่ฮ้อย หัวแตกอ่ะ มาพี่ฮ้อยนะครับช่วงนี้เล่นบ่อยไหมพี่
มาสัปดาห์หนึ่งสองครั้ง
นี่ฝึกอะไรอยู่
ฝึก basic ที่ basic
แต่ก็เห็นเริ่มเล่นแบบ snap บน ramp อะไรได้แล้ว
นั่นแหละ basic ของผม <laughs> จริงๆก็คือมาที่ลานแล้วก็เราจะฝึกอะไรแล้วก็ดูน้องๆ มันก็
ลานอะไรบอกเขาไปดิพี่เราจะไปลานไว้ทำไมอ่ะเออ
ลานที่ มาที่ลาวเฮาส์นะครับทุกคนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ มาที่ลาวเฮาส์นะบางนาตราดนะครับ
ช่วงนี้พี่ฮอยดูอะไรใน IG ป่ะพวก reel พวกอะไรที่แบบน่าสนใจ
ใน ถ้าเกิดจะดู ref
อืม
การเล่นเซิร์ฟนะครับ ก็จะเป็น ในจีนนั่นแหละเป็นหลัก จริงๆ อยากจะให้ดูเซิร์ฟน้ำเพราะเซิร์ฟน้ำจะชัด
ใช่ครับ
มันครับถ้า
ล่าสุดดูอะไรเราดูกันดีกว่าพี่
อ๋อที่ดูแล้วว้าวเลยคือจะเป็น Swelltech เลยครับ Swelltech เลย
อ๋อ โอเค
ใช่ที่แบบที่รู้สึกว่าชอบนะครับ มันก็จะเป็นอันนี้
อ๋ออันนี้ใช่ป่ะเออนี่ฮะก็เห็นอยู่
เพราะว่า มันเห็นถ้าเขาเรียก snap ใช่ไหมพี่ snap อะมันชัด
ใช่
แล้วก็ด้วยความเป็น Swelltech เนาะ เนี่ยมันก็จะลาก
แล้วเฟี้ยวด้วยนะเหมือนเล่นลงเนิน
ใช่ครับ ก็เลยว่าเออแล้วมันก็เป็นแผ่นรุ่นเดียวกับที่เราใช้มันก็เลย
อืมคาโม
เราสามารถฝึกท่านี้ได้อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าวันแผ่นมันเป็นรุ่นนี้
อ่า
มันสามารถทำท่านี้ได้
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ก็ ใช่ใช่
เหมือนเราเล่นอะไรเราก็ดูอันที่เขาเล่นอันนั้นแหละ
ใช่ใช่อันนั้นแหละ
ว่าเขาทำได้เปล่าเออแล้วเราก็ฝึกตาม
ใช่มัน ใช่เราก็หาความเป็นไปได้แล้วเราก็ลองทำตามเลย
จบ อืมอันนี้เฟี้ยวผมดูอยู่เหมือนกันพี่ฮ้อย เดี๋ยวพี่ฮ้อยส่งลิงก์นี้ให้ฮัท
ได้เลย
อืมนะ
แผ่นนี้ก็เพราะน้องคนนั้นแหละ
ชอบเขากดติดตามเขาด้วยนะพี่
ไป
<laughs> โอเคพี่พลอยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่
ไปเล่นต่อพี่ไปเล่นต่อ
ได้ครับผม
พี่ชัยดีกว่าพี่ชัย สวัสดีครับช่วงนี้เป็นไงพี่ชัยฝึกอะไรอยู่
เขาไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไร
น่าจะเป็น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยป่วนจังเลยเว้ยเฮ้ย
แอร์3360 ครับ
แอร์ 360ใช่ไหมครับพี่ชัยที่เหมือนโดด
ครับ
reverse มาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อที่ล็อกกี้ชอบทำ
ใช่ครับ
คือช่วงนี้ก็ฝึกแต่ท่านี้ใช่ไหมพี่
ช่วงนี้ฝึกแต่ท่านี้เลยครับเป็นท่าที่ผมอยากได้มากเลยครับก็เลย
แล้วช่วงนี้ดูอะไรเป็นพิเศษป่ะใน IG
ก็เป็นลอสกี้ครับ
คลิปไหนคลิปไหนขอดูคลิปล็อกกี้หน่อย
อ๋อ
เร็วนี้ป่ะ
น่าจะเป็นท่าที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยครับ
อ๋อ อัปเดตหน่อยว่าตอนนี้อินอะไรอยู่ อ๋อนี่ล็อกกี้เหรอไม่ต้องเปิดแล้วเหรอ โอ้
นี่ครับ
อ๋อคลิปนี้เดี๋ยวพี่ชัยส่งคลิปนี้ให้หน่อยอ๋อก็คือท่าที่พี่ชัยฝึกเลย
ใช่ครับตอนนี้สนใจอันนี้อยู่
สุดยอดนะแกนตัวเขาแบบดูอีกรอบเลยพี่ โอ้โห
ตรงมากเลยครับ
สายตา
ใช่สายตาเขาชัดมากครับ
เขาเหมือนเขาบิดหมุนกลางอากาศเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ ที่ผมชอบดูแกะจากคลิปนี้เพราะว่า body มันชัดมากครับแล้วก็เลย แกะจากท่านี้
เราเล่นเนินแบบเนินยากด้วยนะไม่ใช่แบบ
ใช่น่าจะเป็นของโบ
นี่ คือเล่นไม่สูงแต่จังหวะดีนะพี่ชัย
ใช่ครับ
นะปื๊ด เนียนจัดๆยังไงคนนี้ก็เนียนสุดๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อช่วงนี้ก็อินเลยนั่งแก่เลยอะ
ก็เป็น ใช่ใช่ครับ
นั่งสโลดูเลยป่ะพี่
ใช่ก็น่าจะเป็นไอดอลใครหลายๆคนนะครับ
เออใช่ล็อตกี้ก็
ก็หนึ่งผมก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ
เผลอๆดูกันหมดแล้วเนี่ยคลิปนี้โอเคพี่ขอบคุณครับเล่นต่อพี่ก็ซ้อมต่อ
ครับ ซ้อมต่อท่านี้เหมือนเดิมครับ
ท่านี้ ไอ้เค้กก็ได้มาเค้กมา เป็นไงช่วงนี้ ได้เล่นไหมซ้อมไหม
ซ้อมครับ
เค้กก็เป็นคนหนึ่งที่ลงแข่ง ISSA นะครับก็คือการแข่งออนไลน์เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครับ
stage แรกไม่ได้ลงเพราะทำอะไรอยู่
ไม่ได้ลง จำไม่ได้
ไม่ยอมลงไม่ยอมเล่นแล้วช่วงนี้อินอะไรใน IG ได้มีอะไรมาอัปเดตพี่ไหมว่า เทียเสียวหัวว่าอะไรวะยุกยักยุกยัก
อะไรอะ หลังๆไอ้เจ้าเฟียสมันเล่นโบเล่นเหล็กเยอะก็เลยแบบว่าไปดูก็ตามตามมันนะพี่แล้วก็
เล่นเหล็ก ลองเปิดให้พี่ดูสักคลิปดิ
อันนี้ เนี่ยพี่อย่างเลแบ็กนั่นแหละแต่ว่า
นี่คือใครอ๋อเซิร์ฟสเก็ตสไตล์
ใช่
จะส่งคลิปนี้ให้พี่ในข้อความด้วย
ได้ครับผม
เนี่ยเหรอเลแบ็ก
ชอบมากเลยเออมันแบบมันสไลด์ด้วยแล้วมันก็แบบ
จริงเลแบ็กนี้โหดแก๊งนี้แม่งโหดทุกคน
เออ ใช่ ชอบมากดูบ่อยมากสเก็ตสไตล์
หรอดูแค่เลแบ็กเลยเหรอ
ดูหลายอย่างครับของเขาเนี่ยแหละของ
ของก็คือของเซิร์ฟสเก็ตสไตล์เลยใช่ไหม
ใช่ครับค่อนข้างดูเยอะเลย
มีอีกสักคลิปไหมคลิปมันสั้นไงเมื่อกี้เฟียสส่งมาให้ไม่เห็นมีเลยที่เห็นมีนี่มีแต่ผู้หญิงขาวๆอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฟียสส่งด้วยความด้วย
มี อุ้ยอุ้ย เปียส่งอะไรมาเนี่ยนี่อันนี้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 
50 50 อ๋อ 50 50 กายอันนี้ส่งให้พี่ด้วยนะส่งเลยเดี๋ยวลืม
ใช่ อะไรประมาณนี้ ได้ครับ อ่า
อ๋อก็คืออะไรก็ได้ช่วงนี้แตะเหล็ก
ใช่ แตะเหล็กโบ
เพิ่มความกล้าเพิ่มความสูง
อะไรอย่างนี้เพราะว่าไม่เคยเล่น
อืม
เพิ่งมาเปิดใจรับเพราะมันยุ
ต้องมีคนยุถึงจะเล่น
ครับผม
อ๋อโอเคช่วงนี้อินเหล็กนะประมาณนี้
อินเหล็กครับ
thank you thank you ไปเล่นต่อ
ครับ อิเล็กลิฟวิ่งมอ
นั่นมันอินเด็กอะไรวะเนี่ย พี่นุ้ย พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
แล้วช่วงนี้พี่นุ้ยดูอะไรบ้างป่ะครับ
ดูอะไรบ้างไหม แต่ว่าพี่นุ้ยจะดูไปเรื่อย ตอนนี้เรากำลังฝึกหัดไอตัวท่า front เขา
ฟอนต์ไปเลย
ใช่ใช่ ก็ได้น้องๆนี่แหละ คอยบอกน้องๆก็อาจจะแบบว่า มีเคล็ดลับ มี trick ในการบอกว่าเอ้ยพี่นุ้ยต้องแบบนี้นะ
มองเร็วขึ้น
อย่างนี้ใช่
พี่นุ้ยก็จะอัปเดตประมาณนี้แต่ที่นี่ผมมีอัปเดต อย่างหนึ่งก็คือที่ Roundhouse นะครับมี Smooth Star ขายแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็มี demo ด้วย demo เอา demo หน่อย มี demo Smooth Star อันนี้เป็นแผ่นดีเฟนะครับแล้วก็มีรุ่นอื่นครบทุกรุ่นเลยขายอยู่ที่สนามนะครับ
ใครสนใจมาได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้อัปเดตฝั่งตัวเองบ้างอัปเดตฝั่งตัวเอง
ใช่ฮะ ดีมากดีงามจ้าอย่าลืมจ้าเราเฮาเฮาเฮาจ้า
<laughs> ขอบคุณครับ
ขายของจ้า
ขอบคุณแล้วอีกเรื่องพี่หนุ่ยมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
จ้า จ้าว่า
แรม ที่เราเคยเล่นที่ฟูดดี้
จ้า
ตอนนี้เขาย้ายไปที่ใต้
อยู่ที่
ทางด่วนใต้ด่วนนะครับที่เขาเรียกใต้ด่วนกัน
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ ใช่จะเป็น
มันอยู่ตรงไหนอะใต้ด่วนนี้มันอยู่ตรงไหนวะเขาเรียกอยู่ตรงไหนวะ ทาง รามอินทราปะ นั่นแหละใต้ด่วนใต้ด่วน เรียบด่วนรามอินทรา ก็ตรงนั้นก็มีแรมของเขาอยู่แล้วแล้วก็ไปเสริมคราวนี้ก็เล่นกันเต็มที่เลยครับ
ใช่ ใช่ไม่ต้องแบบว่าแย่งกันเนาะและแรมที่เอาไปจากฟูดดี้ถือว่าเป็นแรมครูของพวกเรา
ใช่เล่นไม่ยากเป็นแรมไม้
ถูกต้องใช
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีแรมไปอยู่ที่พอมนาด
่ ถูกต้องสะดวกนิดนึง
ด่านฟ้าโฮมโปร อันนี้ก็เป็น 2 จุดนะที่มีแรมไปเพิ่มก็คือเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็อัปเดตกันใครแบบอยากไปลองเล่นอยากไปฝึกก็ตรงนั้นเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
ค่ะนายคาโรดี ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกต้องอยู่ใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนอยากเจอเพื่อนๆที่ไหนก็ไปได้เวียนๆกันจ้า
ใช่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประมาณนี้ครับอันนี้ก็อัปเดตกันว่ามันมีอะไรในวงการบ้างนะ
ค่ะ ใช่ก็ไปตรงนั้น
ถ้าเกิด ว่างก็แวะมาเราเฮาบ้าง่
ใช อยากสัมผัสกับแรมปูนว่ามันจะนิ่มนุ่มอะไรยังไงตรงไหนก็มาที่นี่
ปูนอยากสัมผัสปูน โอเค
แล้วเจอกันจ้า
ขอบคุณครับพี่นุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นุ้ยวางไมค์ไว้นี่จะได้ยินไหม
ได้ยินเสียงของพี่ได้ยิน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเขาตื่นเต้นนะเขาไม่เข้าเลยอ่ะ
เนี่ยประมาณนี้แหละพี่แต่อันเนี้ยว่าจะทำทุกอาทิตย์ แต่ว่าจะตัดเร็วตัดเร็วๆตัดง่ายๆ